สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำการกินแมงกะพรุนหัวกระสุนกันนะคะทุกคน เรามากินกัน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ
ขอบคุณนะทิวด้วยนะคะที่สั่งมาให้น้องค่ะ
ของอะไรคะแมงกะพรุนของอะไรคะ
โคเรียดองค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวก็ กูไม่เป็นเพื่อนกัน นี่ กินด้วยโอ้โห เอาตัวใหญ่ดูที่เปล่าหรือตัวใหญ่ เหรอ
อันนี้ตัวใหญ่สุดละ
เหรอคะ เขาบอกว่าทางที่มันกรอบๆอ่ะคือทางนี้ ทางอีกทางหนึ่งอ่ะอีกด้านหนึ่งที่มันบานๆอ่ะ
ทำนี้เหรอ
อีกด้านหนึ่งอ่ะนั่นเนี่ย
อ๋อ
หรือมันกรอบไปหมดเลยคะลูก
กรอบไปหมดเลย
เหรอคะ สำหรับปอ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 ว่า เต็ม10ให้กี่คะแนน แมงกะพรุน
เต็ม10เลยค่ะ
ให้10เลยค่ะแล้วแมงกะพรุนไทย
ให้ประมาณ9ค่ะ
เต็ม 10ไหม อ๋อก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะโอเคโอเค
เขาไม่มีความกรอบ กว่า
อะไรไม่มีความกรอบกว่า
แมงกะพรุนไทย
อ๋อไม่กรอบไม่กรอบเท่านี้ใช่ไหม
อืม
อ๋อ หิวตามเลยหญิง
ชิมไหม
กินไปก่อนเลย แต่วันนี้เทน้ำมันออกให้นะ จะได้เหลือแต่ตัวมันเนาะ
ข้างในมันเคี้ยวแล้วแตกเป็นน้ำเลยอะ
ไม่เทน้ำออกให้ละเหลือแต่ตัวตัว โอเคจัดเลย
เวลาเขาล้าง เขาต้องเอานิ้วชี้อะสอดเข้าไปถูๆข้างในตัวมันตรงนี้ด้วยนะ
ทำไม น้องเอาแซลมอนไปใส่ด้วยกันไหม
โอ้ยเผ็ด
มันเผ็ดเหรอคะ เหรอ
น้ำของโคเรียดองมันเผ็ดนะคะ
แล้วม่อนดองเผ็ดไหม ก็เผ็ดใช่ไหมคะ
ก็เผ็ดอยู่นะคะ ตอนนั้นอะเราจากที่เราใช้มือหยิบแบบมันเย็นมากค่ะทุกคนเราก็เลยไปเปลี่ยนเป็นใช้ส้อมเอา
คนรีวิวก็เป็นหวัดนะคะเพื่อนๆ สั่งน้ำมูกเลยค่ะ
น่ากินมากค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูข้างในตัวมันดิ มันเหมือนเจลลี่มากเลยอะทุกคน ทุกคน น้ำตาไหม น้ำตาคลอแล้วอะ โอ้ย เผ็ด หายใจน้ำมูกไหลแล้วอะ ว้า ดูดิ ลิ้นแดงเลยอะ แต่ต้องทน เพื่อคนดู ทุกคนคะมีแบบที่ยังไม่ได้ดองมาให้เรากินด้วยนะคะ คุณแม่เราเอามาให้ชิมค่ะ
อันนี้มันเป็นแบบว่า ดองไอ้นี่ล้างจืดมาละ
ใช่ค่ะ
นี่อย่างนี้เพิ่งลวกเสร็จเมื่อกี้ ว้าว คือแบบ นี่
แล้วก็ถือว่าปกติตรงเนี้ยมันจะ แบบว่ามันจะใหญ่ๆ
ลองกัดดูซิว่ามันไม่ร้อนค่ะมามี
มันจะร้อนไหมอ่ะ
ล็อกน้ำแข็งมาละ มีแค่ความกรอบใช่ไหม โอ้โห โอ้ เป็นไงคะ แต่มันไม่มีรสชาติใช่ไหมจืดใช่ไหมลูก ต้องจิ้มน้ำจิ้มเหรอ
จืดชืดมาก
จืดชืดมากเหรออ๋อไอ้ที่มันมีรสชาตินี่มันเป็นเพราะมันดองใช่ไหม
เราเอาจิ้มกับอันนี้มา
จิ้มอะไร
อย่างเงี้ย
ก็น้ำดองอะเหรอ
อืม
แล้วแต่อะ หนูเป็นน้ำดองเนี่ย เป็นไง เหมือนแมงกะพรุนไทยไหมคะ
ไม่เหมือน ชิมตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้
โอ้ เสียบเข้ามาเลย
อืม
ได้ไหม ตรงไหนของมันที่กรอบที่สุดส่วนไหน ที่มันจะกรอบ
กรอบไปหมดค่ะมัน
ๆ นี้ก็กินไม่ค่อยได้นี้แพ้ไงแพ้อาหารทะเล
บอกว่าตรงเนี้ยกรอบสุด
โอเค โอ้โหเคี้ยวให้เพื่อนฟัง ใกล้ๆไมค์เอาไมค์ที่ไปจ่อด้วยเอากัดนี่กัด เออ อร่อย โอเค พอแล้ว บอกเพื่อน
เพื่อนๆ คะ เราก็ขอคลิปจบแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลาไปกินก่อนนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ